งานเจาะงานเลยครับพี่น้อง ตามนั้นเลยครับผม โอ้โห วันในหนังสงครามได้พี่น้อง แรงกระแทกปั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 ก นี่ โอ้โห มุนนะครับครับ มาครับมาฟังเสียงครับ กินเขาว่าแซ่บครับนอนบ่หลับครับมา เปิดหน้าจอเขามาครับ คนขับผู้เก่าครับ โทรแม่ครับเบอร์ตามนั่นครับ นี่ นั่นครับตำแหน่งหม่องยืนนะครับรองรับน้ำหนักเรียบร้อยครับผม รอสัญญาณนะครับเลือดดินแม่แค่นั้นครับ
ไอ้เมื่อกี้ไอ้ไอ้นั่นมันมันค้ำแท็กอยู่ใช่ป่ะเราเขาได้กดก็มันจะชนพอดี ไปนู่นเลยหมุนเลยกดเดี๋ยวดันเอาออก มันไปฝั่งนู้นเลย ถ้าเอาปูนมาไว้ฝั่งเนี้ยแล้วเอาใบแท็กเนี้ยเหยียบใช่ป่ะแล้วก็อันนี้กด
อืม
เอาลองต่อวะ
ผ่อนใจบาทนึง
มันมันเคยในก็ได้นั่นแหละ
เอานี้กดหน่อย กดใบแท็กนะ ได้เอาเอาเอากดใบแท็ก
อืม
เออยิ้มใบแท็กนะ ค่อย ค่อย ไป ไปไป ไป ลงไป ลงอีก เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เรื่องเรื่อง มีพวก มา เอา เอาไปไปไป ไป ยกยก ยก เออยกยก
เออได้แล้ว
เอาเลยป่ะเนี่ยโป๊ก นั่น ครับเลยครับผม
รอยเกียร์มันเชื่อมมาเนี่ย
เออ
ได้แค่นั้นติดรอยเชื่อม รอยเชื่อมรอยเพิ่งมาเชื่อมมา รอยเกียร์ไปไหม
นี่ครับ ไก่เข้ามาเลยครับผมนี่ เห็นไหมครับสะพานพระรามเจ็ดครับผมนั่น พระรามหาครับผม ทีมงานไม่ชอบสร้างสรรค์แต่ชอบสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดี เคลียร์พื้นที่นะครับให้เจ้าซิงเกิลสำโรงครับเพื่อถมดินถมที่นะครับ มาดูช็อตนี้ครับ มีประโยชน์แน่นอนนะครับ ท่านใดมีตึกนะครับตึกร้างตึกไม่ร้างนะอ้าวตึกไม่ร้างอย่าเข้าไปใกล้นะขอเป็นตึกร้างนะครับคุณผู้ชม มาเลยครับ สายโทรศัพท์พี่น้องฮัลโหล สายโทรศัพท์ จ้าจ้าเสียตายบอยู่ด้วยพี่น้องเนี่ยมั้งเนี่ย ทีมงาน เอาทีมงานเพิ่น ขอโทษครับ ทีมงานนะครับเด้อโทรมานะครับผมตึกหน่อยตึกใหญ่ครับโทรมาครับผม จวด โอ้ เอา ว่าอยากกินตำบักหุ่งอีกหลายมือเลย <laughs> พี่น้อง โอ้ เอา ตำมาบะยาปอกปอก เฮ้ย เฮ้ย เอา แอดมาเทศเลย หนึ่งสามศูนย์ไม่ใช่ครับ หนึ่งสามศูนย์ ไอพีซีหนึ่งสามศูนย์โมอยู่บ่
อยู่ไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่ นะ เอา ตำบักฮุงครับตำบักฮุงเนี่ย เผ็ดเผ็ดเลยนะครับ ต้องตำแห้งบัดเฮ้ยตำแห้งบัดนี้โอ้ยประมาณคือสิประหยัดหลายมือครับ เรื่องของตำบักฮุงนะครับเนาะ เฮ้ เฮ้ย ฮะพี่น้อง คักแล้วคักแล้ว ช่วงน้ำขึ้นก็ สินะครับน้ำพุดขึ้นแม่เลยพี่น้อง โอ้ <laughs> ลืมข้าว เอาน้ำออกครับพี่น้องนะ เร็วกว่าเครื่องสูบน้ำหมดนะครับเนี่ย อ้าวพี่น้องครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบใจได้หลายขอบคุณหลายครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายครับ
ครับ
ฝากกันไหม
อ่าฮะ
<laughs> ไปไป
ไปไหนต่อ
จะเข้าเมือง
ไปเมือง
วันนี้ไม่ได้เอารถมา
อ๋อ
เอารถไปซ่อมที่อู่ก็เลย แวะมา
อ๋อ
ว่าจะโทรโทรไปถามอยู่ว่าไปไปที่ไหนต่อ
ยังไม่แน่ใจ
เออ
เพิ่งเสร็จจากธรรมศาสตร์ไป
อ๋อธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งเสร็จไป
อืมเสร็จไป ไกลไปบ่าวมัดก็ไม่ได้ไป
พระ
อยู่ นี่ก็อีกหลายวัน
เปิดยังไม่เปิดมากแต่ไม่ได้
ไปขอบคุณมากครับ
ครับผม
มาพักเที่ยงเถอะ พักเที่ยงมัน ไป